คืออย่างที่ผมบอกตั้งแต่วันแรกว่าผมกลับบ้านมาวันนี้จะมาเจอเขาทำอะไรอะไรเงี้ยก็ยังเป็นแบบนั้นคือบางวันก็แต่งตัวเป็นอะไรไม่รู้รอเรากลับบ้าน
เช่น เขาเข้าใจผิดหมดแล้วแบบนี้พูดดีๆเอาใหม่
แต่ง
เป็นอะไรเป็นมัสคอตเหรอหรือว่าเป็นชุดอะไร
ไม่แต่งตัวเป็นแบบสาวน้อยที่แบบแสนสวยอะไรอย่างเงี้ยครับ เออแต่ว่าก็ตลอดหนึ่งปีก็มีความสุขทุกวันแบบที่บอกคือ ผมว่ามัน มันก็มีความสุขทุกวันจริงๆนะคือมันไม่ได้มีวันที่แบบขึ้นลงหรือน้อยลงหรือมากขึ้นอะไรเงี้ยคือเราเราเป็นคู่ที่ค่อนข้างจะราบเรียบแล้วก็ไปเรื่อยๆอ่ะ
จริงๆมันต่างกับคำว่าตอนเป็นแฟนกับเป็นสามีภรรยาไหม
ต่างนิดเดียวค่ะต่างแค่ว่าได้อยู่ด้วยกัน
อ๋อแล้วทุก
เออใช่
ที่เหลือคือเหมือนกันหมดเหมือนเดิม
อย่าง
ใช่ใช่
ไม่มีเปลี่ยน
แล้วแก้มบุ๋มเป็นไงรีวิวหนึ่งปีสำหรับสามีคนนี้
เป็นไงคะ
เขาเริ่มมาทำงานแย่งอาชีพหนูแล้วว่าหนูว่าแปลกๆเขาพูดเก่งแล้วเขาไม่เหลือผู้ช่องว่างให้หนูพูดแล้วตอนเนี้ยหนูว่าเริ่มแปลกแล้วแต่ว่าก็ดีค่ะก็เหมือนแบบมีเพื่อนคู่คิดที่แบบว่าคอยมาว่าให้คำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยในการทำงานส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คืองานหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเป็นเขาแล้วที่เริ่มแบบว่าดูราคาข้าวของสินค้าที่เอามาขายอะไรเงี้ยเราก็สบาย
เขาพูดเก่งมากเลยนะตอนเนี้ยเออ
อ่ะ
บางทีเราก็เดินหายออกจากไลฟ์เลยให้เขาขายไป
เออ
พักผ่อน
ไม่งั้นขอถามน้องเรื่องพี่พีทไลฟ์เก่งเพราะว่ามีเมียคนนี้หรือว่ามันเป็นอยู่แล้วหรือว่ายังไง
ไม่เพราะผมมีเขานี่แหละครับ
ออโมซีฟมาเหรอ
มัน <laughs> คือคือเขาจะบอกว่าจริงๆอ่ะเราอยู่กับคนเก่งต้องบอกว่าเขาอ่ะเป็นคนเก่งในสายนี้อยู่แล้ว
หนู
เป็นเป็นเหมือนครูผมต้องบอกอย่างนี้แล้วก็คือพอเราอยู่ด้วยกันอ่ะเราก็เห็นในสิ่งที่เขาทำนะเราก็ทำตามต้องบอกกันแล้วกันครับแล้วมันก็มันก็เหมือนสืบทอดกันมาประมาณนั้นเรียนรู้กันมาก็เลยเป็นแบบที่เห็นนี่แหละครับ
แต่หนูรู้สึกว่าเขาอะพูดเก่งอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเขาไม่กล้าที่จะเปิดหรือว่าไม่ได้มีช่องทางในการที่เขาอะให้ออกมาแสดงศักยภาพในด้านนี้ของเขาใช่สำหรับตัวหนูอะหนูรู้สึกว่าอย่างนั้นแล้วหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนที่ไปเปิดให้เขารู้สึกว่ากล้าที่จะทำมากกว่า
อ๋อ ช่องทาง
ระยะหนึ่งปีนี้มันต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรมาก
เออมันมีฉลองมะ anniversary หนึ่งปี
จริงจริงๆเรา plan กันไว้ก็คือวันครบรอบแต่งงานคือเดือนหน้าครับคือเดือนหน้าแต่ว่าพอดีวันที่ยี่สิบสองเนี่ยมันเป็นวันครบรอบที่เราได้รับสมรสพระราชทานพอดีครับก็เลยเหมือน anniversary ไปก่อนแต่ว่า
เรามีแผนด้วยเหรอคะ ฮันนีมูนเลยยังไม่ได้ไปเลยนะคะ
แต่ว่าจริงๆคือถ้าถ้าครบรอบที่คิดว่าอาจจะมีเซอร์พงเซอร์
อันนี้บีบมือไว้ทำไมคะ
เซอร์พงเซอร์ไพรส์อะไรกันก็อาจจะเป็น
อ่า
ช่วงเดือนหน้าครับช่วงเดือน
เป็นไงบ้างแค่บุ๋มหลายคนรู้สึกว่าถ้าเทศกาลสำคัญทีไรทุกคนจะคาดหวังของขวัญพี่พีทว่ามันจะต้องแบบ
คาดหวังของขวัญเออ
ว้าวแล้วไม่เหมือนใครที่เคยเป็นมา
ยิ่งใหญ่
หนูว่า พอแต่งงานแล้วหนูว่าทุกอย่างอาจจะราบเรียบก็ได้นึกออกไหมเพราะว่าไม่งั้นก็ต้องเซอร์ไพรส์กันไปทุกปีทุกปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเซอร์ไพรส์ก็ดีค่ะขอบคุณล่วงหน้า
อันนี้ท้าทายหรือเปล่าพูดท้าทาย
แต่
อะไรนะ
ไว้ก่อนหรือเปล่า
พูดลอย
แต่เขามีให้ทุกวันเลยนะเดี๋ยววันแรงงานให้ด้วยปะเนี่ย
ๆรายงานได้ไหม
วันแรงงานให้ด้วยไหม พี่พีท
มี มีครบรอบหนึ่งปีอยากพูดอะไรไหมคะ
เออ
เขายังไม่ครบไม่ใช่หรอ
ครบเดือนหน้าแต่ที่ครบ
พอครบเดือนหน้า
ครบเดือนหน้าครบเดือนหน้าก็ได้ครับ
จริงๆพี่พีทก็มีของขวัญให้ไหม
เซอร์ไพรส์แล้วกันนะครับเซอร์ไพรส์
หนูก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันค่ะ
<laughs>
เอาเอาตอนต่างคนต่างมีให้กันเหรอ
มีให้
ต่างหนูมีให้ตลอดแต่ว่าแค่แบบอยู่แบบเงียบ
อืมทองหรือเปล่าว่าตอนนี้ทองลงมาสามพันบาท
ทองลงมาสามพันบาทนะคะ
ทองก็ไม่ติดนะคะเก็บไว้ขายในอนาคตได้
เออ
ทองหนูก็โอเค
เอออ่ะ อย่างพออยู่ด้วยกันตื่นขึ้นมาเจอหน้ากันทุกวันมันมันรู้สึกยังไงกับชีวิตถ้าชีวิตส่วนตัวเลยโดยที่ไม่ต้องเกี่ยวกับงานอะไรอะไรอย่างเงี้ย
หนูนอนไม่ค่อยหลับ เพราะว่าเขาว่านอนเร็วแล้วหนูจะต้องใส่หูฟังไว้แล้วก็แบบพยายามเปิดคลิปแบบไถฟีดไถอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ตัวเองหลับแต่เขาอะก็คือเหมือนเกิดมามีบุญมากคือหัวถึงหมอนปุ๊บก็คือหลับเลย
อ่ะ
แต่เราอะสองชั่วโมงก็แล้วอะไรก็แล้วว่ายังไม่หลับเลยก็ค่อนข้างที่จะแบบ
เอาเหรอ
ตื่นมาแล้วแบบเอาเขาตื่นแล้วหันไปทีเอาเขาหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบนั้นมากกว่า
อ่าพี่พี่เป็นไงบ้างกับตื่นมาแล้วเห็นหน้าเขาทุกวัน
ก็ เห็นหน้าเขาตอนหลับครับบางบางวันก็อาจจะมีกรนบ้างอะไรอย่างงี้ <laughs> แต่ว่า
พูดอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
แต่ว่าจะบอกว่าเราเราก็ตื่นก่อนเขาเพราะเราเป็นคนตื่นไปทำงานอยู่แล้วมันก็เลยติดการตื่นเป็นเวลาครับก็บางทีก็ลงมาก็สั่งสั่งนู่นสั่งนี่มาอะไรอย่างเงี้ยเตรียมรอเขาตื่นอะไรอย่างเงี้ยครับสั่งมาแปดโมงตื่นบ่ายสองอะไรอย่างเงี้ย
พูดซะหนูดูสวยมาก
แบบนั้น ไม่แต่เขาเป็นคนนอนนอนดึกก็เลยอาจจะต้องตื่นสายนี่ใช่ครับ
สมองหนูมันแล่นกลางคืนไงเหมือนเราทำงานแบบว่าตอนกลางคืนอะไรเงี้ยมันก็จะแบบ ติดทำงานกลางคืนมากกว่าอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วเวลาตรงกลางคืออะไรเขาต้องเข้าออฟฟิศเราต้องไลฟ์สด
ตอนเย็นเราเจอกันไงคะแต่ว่าช่วงลูปอะหนูก็จะนอนช้ากว่าเขาหรืออะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะนอนเร็วหน่อยแต่ว่าก็นอนพร้อมกันนั่นแหละ
ตอนเย็นเราเจอกัน ใช่ครับ
มีลูกเมื่อไหร่ดี
ก็ตั้งใจนะมีให้เร็วที่สุดครับแต่ว่ามันก็ต้องเตรียมก่อน
ก็ตั้งใจนะ
ไม่ดูหน้าแก้มบุ๋มเมื่อกี้
ก็ตั้งใจนะ
ตั้งใจนะครับก็คือตั้งใจว่าตอนแรกตั้งใจว่าจะมีปีนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ ก็อาจจะมีปีนี้แต่ว่าผมว่ามันก็อยู่กับหลายๆปัจจัยด้วยอะไรเงี้ย
อ่า แต่ว่าตลอดระยะเวลาหนึ่งปีคือตั้งใจมาโดยตลอด
ไม่อย่างที่หนูบอกว่า เราพยายามแบบว่าน่าจะไปทางวิทยาศาสตร์มากกว่าไม่ได้แบบทางธรรมชาติหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยอายุหรือว่าการทำงานต่างๆที่แต่ละคนคือทำงานหนักหนูรู้สึกว่าเออทางวิทยาศาสตร์น่าจะดีเป็นเอ่อทางที่ดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืมแก้มบุ๋มกังวลกับฮอร์โมนเราไหมด้วยความที่เราทำงานนอนไม่เป็นเวลานู่นนี่นั่นเลย
ฮอร์โมนหนูผิดปกติมานานแล้ว
เนี่ย
อารมณ์หนูสวิงขึ้นสวิงลงหนูรู้ว่ามันน่าจะไม่ปกติแหละ
เออ อ่า
ไม่แต่ว่าเราเป็นไทรอยด์ด้วยอะไรด้วยมันก็ไม่ปกติอยู่แล้วแหละมันต้องไปพบแพทย์หรือว่าคุยกับแพทย์เพื่อให้ระบบเอ่อไทรอยด์มันสมดุลด้วยอะไรเงี้ยมันก็ยากอยู่หลายอย่างหลายขั้นตอนอะไรเงี้ย
อ่า อ่า ผู้สามีเราเป็นเจ้าของโรงพยาบาลเคสที่ท้าทายแค่ไหนครับ
ท้าทายอำนาจมืดเวอร์
เออมันท้าทายไหมสำหรับเรา
ผมผมชอบแบบอย่ากินแบบนี้ทำแบบนี้สิอะไรอย่างเงี้ยช่วงแรกๆก็ดื้อแต่หลังๆน่ารักมากเลยครับทำตามแล้วทำตาม
ทำตาม
หนูไม่ค่อยชอบไปโรงพยาบาลไง
เออ
โอ้หนูก็จะแบบไม่ค่อยแบบต้องแบบบังคับมาถึงจะไปสักทีนึงหรืออะไรเงี้ยหนูบอกโรงพยาบาลไกลไม่ไหวรถติดอะไรอย่างเงี้ย
อย่างช่วงนี้พี่บุ๋มแบบเริ่มเปลี่ยนการแต่งตัวของพี่พีทหรือยังเพราะว่าอย่างที่เขาใส่กางเกงสแล็กสีขาวออกหน้ากล้องอย่างเงี้ย
อ่า เป็นไงคะพี่พีท
มันทำให้หลายคนหลุดโฟกัสอย่างเงี้ย
หลุดโฟกัสค่ะพี่พีท
<laughs>
ไม่ดูแลตัวเองนะคะ
ห้ามไหมจริงๆห้ามเลยไหมสีขาวแบบห้ามแล้ว
ไม่ก็ไม่ได้ห้ามแต่ก็ให้ดูแลตัวเอง
เออ
เราเป็นผู้ชายมันก็หลุดโฟกัสกันได้ค่ะไม่ใช่ผู้หญิง
เออ
สมัยนี้ใช่ไหม
แล้วแก้มบุ๋มโฟกัสอะไรอ่ะ
คะ ก็ไม่ยังไม่รู้เรื่องเลยเขาคุยกันเป็นนานแล้วหนูเพิ่งรู้
เขาแท็กเราเหรอเขาแท็กเราเหรอ
เพื่อนบอก
เออ
จริงๆห่วงมะห่วงมะ
เออ
ถูกไหมคะ
เราเราเป็นคนสาธารณะดู
<laughs>
ไม่ก็เอาถ้ามองเผินๆก็ขำๆสนุกสนุกได้แต่ว่าจริงจังก็ไม่ได้นะคะ
อ่า
มันมีคนมาแอลมาเวลาเขาแต่งตัวที่แบบว่าหลุดหลุดแบบ
หนูชอบให้เขาโดนแกล้งหนูสนุก
หรอ
เออ
ไม่ไม่ไม่ซีเรียสค่ะไม่ซีเรียสเพราะว่าเขาไม่ไปไหนหรอกเขาก็อยู่กับหนูอย่างนี้แหละ
แล้วความรู้สึกพี่พีทเราพอโดนแซวไป
เขินไหมหรือว่า
สแลกสีขาว
คือผมอะก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันต้องบอกว่าคือถ้าเขาไม่รู้ผมยิ่งไม่รู้เลยผมเป็นคนช้ามากเรื่องอะไรแบบเนี้ยที่แบบใครแซวหรืออะไรก็ตามจริงๆอะคิวเป็นคนบอกผมว่ามันมีมันมีมีมเรื่องนี้เกิดขึ้นนะ
เออ อืม เออเออ
คือคิวเป็นคนส่งมาผมก็เพิ่งรู้ตอนนั้นแหละครับแล้วแต่ผมก็ยังไม่เข้าใจนะว่าแล้วเขาโฟกัสอะไรกัน
เออ มันคือ เออ
อะไรแบบนั้น
แล้ว
ตอนนี้เข้าใจยังคะ
เข้าใจแล้วครับ
มันแล้วพอไปดูคลิปก็เลยรู้แล้วว่าอย่าชี้หน้าแนท
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วครับ
ซึ่งมุ้ยก็เปลี่ยนเลย
อ่ะพี่พีทขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งถึงเรื่องอ่าที่เป็นคลิปเก่าในปีหกหกอะครับที่เป็นข่าวที่มีการเสียชีวิตแล้วคนพุ่งเป้าไปที่โรงพยาบาลของของเราอยากให้แบบชี้แจงนิดนึง
ครับ คือผมก็งงเหมือนกันคือพอดีเพิ่งเห็นคลิปเมื่อเช้าแต่เข้าใจว่าเป็นคลิปหลายวันก่อนแล้วแต่ว่าพอดีมันน่าจะเป็นคลิปที่ขึ้นฟีดพอดีครับ
อืม
ก็เห็นยอดคนดูหลักล้านแล้วคือพอดีเขาใช้คำว่าโรงพยาบาลขนาดใหญ่แถวเพชรเกษมซึ่งทุกคนก็เข้าใจว่าเป็นโรงพยาบาลเรา
อืม อืม
แต่ว่ามันไม่ใช่โรงพยาบาลเราและเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อปีหกหก
อืม
คือเมื่อสองปีที่แล้วครับแต่ว่าคอมเมนต์เป็นพันน่ะผมเข้าใจว่าคอมเมนต์เกือบสองพันน่ะ
อืม อืม
แล้วก็บางคอมเมนต์ก็เข้าข่ายที่มันอาจจะไม่สุภาพ
อืมอืม
เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ซีเรียสนิดนึงก็เลยอยากจะมาชี้แจงก็เมื่อเช้าก็ชี้แจงผ่านช่องทาง
อืม
Official โรงพยาบาลไปแล้ว ครับ
อ๋อ
จริงๆเราทำเราจะมีการฟ้องไหมครับเพราะว่าถ้าคอมเมนต์ไหนมันรุนแรงทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
อืม
คือคือจริงๆถามผมนะด้วยด้วยแบบนิสัยส่วนตัวผมมันไม่ค่อยฟ้องใครอยู่แล้วแต่ว่า มันก็ต้องไปไล่ดูเนื่องจากว่าเมื่อเช้าที่เพิ่งเห็นเนี่ยคอมเมนต์ประมาณ สองพัน กว่ามันต้องไปดูจริงๆว่าอันไหนที่มันเสียหายมากๆและผมรู้สึกว่ามันเป็นคำพูดที่เราอาจจะรับไม่ได้อย่างเงี้ยอาจจะเป็นไปได้แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้ฟ้องใครหรอกครับ
อืมอย่างเราอ่านคอมเมนต์ไหนที่เรารู้สึกแบบว่าทำไมถึงจะต้องแบบ
เออยกตัวอย่าง
fake news ขนาดนี้
คือคือผมเข้าใจว่าด้วยข่าวไม่ได้พูดชื่อโรงพยาบาลแล้ว
อืม
กลายเป็นว่าทุกคนตีความไปเองเพราะโรงพยาบาลขนาดใหญ่ในถนนเส้นนั้นน่ะ
อืม
คือโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ต้องบอกอย่างนี้แล้วนะครับคือโรงพยาบาลผมแต่ทีเนี้ย เรื่องที่มันเกิดขึ้นมันไม่เกี่ยวกับโรงพยาบาลผมเลยแต่ว่าทุกคนตีความไปแล้วเพราะว่าด้วยข่าวด้วยเนื้อหาข่าวที่ออกมาแบบนั้น
อืม
เอ่อบางคอมเมนต์มันค่อนข้างจะหยาบคายต้องบอกอย่างนี้แล้วกันครับอืมก็เลยมีความรู้สึกว่าเออต้องทำอะไรบางอย่าง
อืม
อื
ครับ
อันนี้ได้คุยกับทีมกฎหมายของโรงพยาบาล
คุยแล้วครับคุยแล้วก็
เขาเขามีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
เขาก็มีความเห็นว่า จริงๆตอนเนี้ยผมเข้าใจว่าเขาอะลงบันทึกประจำวันอยู่แล้วคือยังไงเนี่ยเป็นขั้นตอนมาตรฐานของทางทางบริษัทก็คือเวลามีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาจะลงบันทึกประจำวันไว้แต่จะดำเนินการอะไรต่อเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นอีก step หนึ่ง
อืม
ที่ยังไม่ได้คุยกัน
อืมคิดว่าการที่เราออกมาพูดเมื่อเช้ามันจะทำให้ข่าวนี้หยุดคอมเมนต์มั้ย
มันซาลงไหม
ผมผมเห็นแล้วนะผมเห็นคนทยอยลบคอมเมนต์กัน
เอาเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
เขาไม่อยู่เราหรอก
หนูก็ไปเมนบอกนะ
อ้าว
ใช่ครับ
ไม่ใช่นะคะเราไปศึกษาข้อมูลดูก่อนถ้าเกิดไม่ใช่ไงรบกวนลบด้วยนะคะ
อ่าเอาเหรอเขาเลยเริ่มทยอยลง
เออ
เขาไม่เขาไม่รอเราแคปก่อนเหรอค่อยลบ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่หนูแคปไว้นะ
อ่า
หนูมันตัวบวกอยู่ละ
หรอ
ล้อเล่นค่ะไม่ไม่ยุ่งกับหนูหนูไม่ยุ่งหนูไม่เกี่ยวค่ะ
อืมเราก็ต้องช่วยคุณสามีบริหารจัดการธุรกิจ
ก็ลองเกิดแต่กับพีทดูบ้างเพราะว่าเกิดแต่กับบุ๋มบ่อยแล้ว
อ๋อเหรอ
สู้ๆนะ
เอาเอาโอเค
support อยู่ข้างหลัง
โอเค
โอเคครับขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
อ่ะกล้องนี้จ้ากล้องนี้จ้า ขยับไป
เดี๋ยว